คือเป็นเจ้าหญิงที่เขานอนหลับ เพราะฉะนั้นก็เลยเอาคอนเซ็ปต์มาด้วยว่าเข้ากับความงามของเราคือแม้แต่หลับก็ยังสวย
ก็ได้มาฉีดวิตามินค่ะ แล้วก็บำรุงหน้าค่ะ แบบให้มันสดชื่นขึ้นเพราะว่าเมื่อวานก็พักผ่อนน้อยค่ะ
อืม แล้วเคยทำมาก่อนไหม
ไม่เคยค่ะ
แล้วรู้สึกยังไงบ้างคะครั้งแรก
<laughs> ก็รู้สึกหน้าดีรู้สึกดีกับใบหน้ามากเลยค่ะ
อือฮึ
แล้วก็รู้สึกว่ามันสบายตัวขึ้นค่ะ ที่ได้มาฉีดวิตามินด้วย
อืม อืมถือว่าได้พักผ่อนเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อืม เป็นครั้งแรก
ครั้งแรกค่ะ
อื
<laughs> ไม่เคยทำที่ไหน
ม แล้วจะติดใจไหมเนี่ย
อืมต้องรอ <laughs> อยากมาทำอีกก็คงจะต้องมาแล้ว
โอเค
ค่ะ
เป็นนักมวย
สวย
งามไง
ก็ไม่ไม่รักสวยรักงามถึงแบบขั้นแบบติดครีมซื้อครีมนั้นครีมนี้มาใช้แบบว่าดูแลตัวเองเฉยๆค่ะ
อืม
อืมวิธีดูแลเราปกติดูแลไงบ้างครับ
ดูแลตัวเองยังไงบ้าง
ก็หนูเป็นนักกีฬานะคะก็จะไม่ได้ดูแลอะไรมากก็คือเช็ดทำความสะอาดหน้าแล้วก็บำรุงหน้าด้วยครีมแบบพวกเป็นเจลว่านหางจระเข้อะไรประมาณนี้ค่ะก็ไม่ได้ดูแลเยอะค่ะก็ก็มีค่ะมีแบบเป็นแผลบ้างแบบเป็นรอยแผลแบบนวมขูดบ้างอย่างเงี้ยค่ะ
อืม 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 แล้วทำไง
ก็ปล่อยเขา <laughs> ให้เขาหายเองบางทีก็
อืม
ซื้อยามาทานิดๆหน่อยๆค่ะยาทาแผลเป็นค่ะเดี๋ยวเขาก็หายเองค่ะ
จังหวะ
มันต้องดูจังหวะด้วยค่ะถ้าทันก็คือทันถ้าไม่ทันก็โดนค่ะ
อืม
ไม่มีชกอะค่ะจะกินจะกินพวกส้มตำไก่ย่าง
อาหารพื้นบ้านเราเนี่ย
ใช่ค่ะแต่ว่าถ้าแบบมีชกมีรายการเนี้ยจะงดพวกนี้ไปก่อน
อืม
มันมันจะทำให้ท้องเสียได้ค่ะเพราะ
และกิจ
ตื่นมาก็คือตัวแปรงฟันล้างหน้าอะไรพวกนี้ก็ล้างหน้าเสร็จก็ไปออกกำลังกายซ้อมมวยค่ะ
อืม ต้องตื่นกี่โมง
แล้วแต่วันค่ะ
อืม
กี่ชั่วโมงอะ
บางทีก็
ซ้อมชั่วโมงวันหนึ่ง
วันหนึ่ง เออให้ให้เวลากับการ
ให้กับ
อืม
กีฬาเนี่ย
มวยเนี่ย
ก็เราถ้าบางครั้งตื่นหกโมงเราก็จะซ้อมเสร็จประมาณเก้าถึงสิบโมงค่ะ
อืม
ใช่
เคยเจอสมัยเด็กๆไหม
ไม่เคยค่ะเพราะว่าเอออยู่คนละบ้านด้วยค่ะเพราะว่าหนูอะอยู่ในตัวเมืองบุรีรัมย์เลยค่ะแต่พี่เขาอยู่เอ่ออำเภอสตึกค่ะก็จะไม่ได้เจอกันแล้วก็พี่เขาไปอยู่ต่างประเทศตั้งตั้งแต่เขาหนูยังเด็กเลยค่ะใช่ค่ะ
อ๋อเรายังเด็กพอดังมาแล้วเคยเจอกันไหมฮะ
ไม่เคยค่ะ
แล้วคุณแม่พูดถึงลิซ่าว่าไงบ้างฮะ
อืมแม่แม่หนูไม่ไม่ไม่ได้สนิทกับพี่ลิซ่าจะเป็นฝั่งพ่อค่ะ
อ๋อฝั่งพ่อโทษที
ใช่ค่ะ
คุณพ่อเคยเล่าถึงลิซ่ายังไงไหมฮะ
ไม่ไม่ค่อยพูดถึงให้ฟังค่ะ แต่ก็พอได้มีชื่อเสียงเขาพ่อก็พูดถึงแบบว่าเออพี่เขาเก่งอย่างนั้นอย่างนี้ค่ะ
เหรอฮะ
ก็อยากให้หนูแบบเก่งเหมือนพี่เขาด้วยค่ะ
อ๋อให้เขาเป็นไอดอลเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
แล้วเรามาถนนเส้นนี้ เค วัน เป็นไงครับภาคภูมิใจไหมครับ
ก็มันก็เป็นความภาคภูมิใจของหนูด้วยค่ะ แล้วก็เอ่อทำให้ครอบครัวภูมิใจในตัวหนูด้วย แล้วก็ทุกๆคนที่เขาติดตามหนูค่ะ วันนี้คุณคุณเมื่อวานที่มาชกคุณพ่อไม่ได้มาด้วยค่ะ แต่เป็นคุณแม่กับยายแล้วก็ป้าป้ามาค่ะ ก็เขาก็ดีใจกับหนูที่หนูได้มาชกให้เขาได้เห็นอีกครั้ง เพราะว่านานมากเลยหนูไม่ได้ชกให้เขาเห็นที่ประเทศไทยค่ะ เป้าหมายว่าหนูจะแบบทำให้มันดีที่สุดค่ะ มาจะแพ้ชนะก็มันก็เป็นเกมกีฬาค่ะ ค่ะ
อ่ะครับผม
ก็ฝากคนไทยทุกๆคนนะคะ ช่วยเชียร์และเป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ ฝากติดตามผลงานต่อไปของหนูด้วยนะคะ ค่ะ
ครับโอ้โห
วันนี้ก็เมื่อวานเขาขึ้นชกนะฮะ แล้วก็พี่วิวก็ตากแดดตากฝนก็เลยวันนี้ก็เลยทรีทเมนต์หน้าให้เขานะฮะ ให้พี่เขาแล้วก็ให้น้องทั้งสองคน แล้วก็ฉีดบำรุงผิวนิดนึงเพื่อที่จะสู้ในวันต่อไปนะครับ
ทิปเมนหน้านี่ช่วยอะไรได้บ้างคะคุณหมอ
ก็คือจะช่วยในเรื่องของเอ่อทำปรับสีผิวให้ดีขึ้น แล้วก็ทำให้หน้ากระจ่างใสขึ้นครับ
อืมและตัววิตามินที่ให้ล่ะ
ครับผม ตัววิตามินที่ให้ก็ตัวทรีทเมนต์นี่จะบำรุงในเรื่องของผิวหน้าครับ ส่วนในเรื่องของวิตามินนี่จะบำรุงทางร่างกาย เพราะฉะนั้นเราก็เหมาทั้งทุกส่วนเลยทั้งหน้าแล้วก็ร่างกาย
อืม
ครับผม
เรามีแผนที่จะดูแลนักกีฬาของในเจนนี่อารีนาไหมคะว่าเราวางแผนที่จะร่วมกันทางการแพทย์แบบไหน
ก็คือก็จะช่วยในเรื่องของดูแลให้เขาเอ่อมีผิวพรรณที่สดใสนะครับ แล้วก็คือปกติเวลาเราจะต้องโปรโมทหรือว่าออกกล้องมันก็ต้องมันก็ต้องดูดี เพราะฉะนั้นเราจะช่วยน้องเขาในเรื่องของส่วนนี้
อืม
ให้ให้ดูดีตลอดเวลานะครับผม
หมายความว่าทางทางการแพทย์ในเรื่องความสวยงามเนี่ยก็สามารถเข้ามาเกี่ยวกับกีฬาของมวยได้
ครับ ได้ครับ ผมว่ามันเป็นทางเชื่อมกันที่ดีครับผม เพราะว่าทุกคนต้องการสวยอยู่แล้ว แม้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 แต่นักกีฬาก็ต้องการความสวยเหมือนกัน ทำให้หน้ามันดูดีดูใสขึ้นนะครับ
อืม
มันจะได้มีความมั่นใจในการออกกล้องมากขึ้นครับผม ก็จะมี
อืม
แสดงว่าเรา
ว่าการชกหรือว่าการออกกล้องมันก็ทำให้เกิดการอ่อนล้า เพราะฉะนั้นเราก็สามารถช่วยทำให้เขาสดชื่นขึ้นได้ เพราะว่าวิตามินที่ฉีดผิวไปมันจะมีตัวต่อต้านอนุมูลอิสระนะครับ ทำให้เขาสดชื่นแล้วก็ไม่เป็นไข้ จะช่วยได้ป้องกัน
อ๋อ
ป้องกันดีกว่า ป้องกันการเป็นไข้ เป็นจากตากฝนตากลมอะไรอย่างเงี้ยฮะ ก็ช่วยได้ครับผม
เป็นไงบ้างคะทำไปแล้วรู้สึกว่า
สดชื่นขึ้นค่ะ
เป็นครั้งแรกไหมคะ
ครั้งแรกค่ะ
แล้วเป็นไงติดใจ
ยังไง <laughs>
ขอบคุณคุณหมอค่ะ เพราะว่างานที่มาจัดครั้งนี้เราก็หนัก คือหมายว่าเป็นงานที่ใหญ่สำหรับวิวมากๆ แล้วก็ต้องเตรียมตัวเยอะ แล้วก็ต้องเจอทั้งแดดทั้งลม เจอฝนด้วยนะคะ เมื่อวานนี้ก็ หน้าก็หมองไปอะไรอย่างเงี้ย คุณหมอก็จัดให้ชุดใหญ่เลย ทั้งภายในแล้วก็ภายนอก ไม่ว่าจะเป็นบำรุง ผิวหน้าให้ดูสดใส กู้ผิวหน้าที่หมองคล้ำให้ดูสว่างกว่าเดิมอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ให้วิตามิน ก็รู้สึกสดชื่นขึ้นค่ะ ต้องขอบคุณคุณหมอด้วย
อันนี้เนี่ย
ทุกคนก็ต้องการสวยค่ะ นักกีฬาก็อยากสวยเหมือนกันนะคะ ก็อยากจะดูดี ทุกคนก็อยากจะดูดี แล้วก็มันมีทั้งเรื่องของภายในแล้วก็ภายนอก ถ้าเกิดภายในเราแข็งแรงสดชื่น แล้วภายนอกเราก็ดูดีด้วย มันก็ส่งเสริมกันนะคะ มันทำให้เราเกิดความมั่นใจขึ้น
แสดงว่าค่ายมวยของวิวเนี่ยต้องสวยทุกคน
เน้นหน้าตาค่ะ เน้นฝีมือแล้วก็หน้าตาด้วย ค่ะ แล้วนอกจากแบบดูแลภายในแล้วก็ภายนอกนะคะ ใบหน้าให้สว่างใสแล้วเนี่ย ต้องขอบคุณคุณหมอมากๆเลยค่ะ เพราะว่าตัวเองเมื่อก่อนแบบเป็นนักกีฬาอย่างเงี้ย เวลาเราสู้อย่างเงี้ย ชอบขมวดคิ้ว ดุไง คือเวลาเราต้องแบบแบบข่มขวัญคู่ต่อสู้หรือมันจะแบบจริงจังอะไร มันก็จะมีแบบ ริ้วรอยตรงเนี้ยที่แบบกวนใจเรามานานมากอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าคุณหมอก็แบบจัด โบท็อกซ์ลดริ้วรอยให้ค่ะ ตอนนี้ก็แบบดูสิ ใสปิ๊งเลยเห็นไหม
เป็นโปรโมเตอร์คนสวยเลย
ขอบคุณคุณหมอมากๆค่ะ ก็เวลาเราออกกล้องเวลายิ้มเวลาอะไรอย่างเงี้ย เวลาพูด บางทีเราเผลอขมวดคิ้วอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะทำให้ดูเหมือนเรามีอายุอะไรอย่างเงี้ย พอตรงนี้ก็รู้สึกมั่นใจขึ้นค่ะ ต้องขอบคุณ Aurora Clinic ค่ะ
Aurora เนี่ยคือที่ผมคิดเนี่ยผมนึกถึงเจ้าหญิงของวอลต์ดิสนีย์นะครับ ก็จะเป็นเจ้าหญิง Aurora อันนี้คือคอนเซปต์เขาคือเป็น Sleeping Beauty ก็คือเป็นเอ่อ Sleeping Beauty Princess คือเป็นเจ้าหญิงที่เขานอนหลับ เพราะฉะนั้นก็เลยเอาคอนเซปต์มาด้วยก็เข้ากับความงามของเราคือแม้แต่หลับก็ยังสวยครับผมก็คือมาจาก